นะครับเก็บรายละเอียดครับรอ แปะสติกเกอร์ใหม่ครับ นะครับ พอดีมีสปอนเซอร์ใหม่นะครับสปอนเซอร์ใหม่ เอารถมาเก็บรายละเอียดหน่อยครับยังไงครับขัดสีเลี่ยมมา อย่างเลี่ยมเลยครับ อย่างเลี่ยมเลยครับ นี่รถบ้านตันเจ็ดนะครับรถบ้านตันเจ็ดนะครับจะตันเจ็ดก็ได้นะครับจะตันหกก็พร้อมครับ อ่า เงาเลยครับแกะสติกเกอร์ออกปุ๊บสีเดิมยังสวยอยู่เลยนะ อ่า อ่า แล้วพี่เบียร์ไปไหนอะฟิล
ไป เอายา
น้ำยาฝั่งนู้นอ๋อน้ำยาสลายคราบนะ
ขาวอะไรพี่
ฮะ
น้ำยาขัดขาว
อ๋อน้ำยาขัดขาว นี่ครับ หลังจากออกศึกมาเยอะเราก็จะมาเก็บลายนิดนึงเพราะว่าน้ำยา burn จะเยอะหน่อยครับน้ำยา burn จะเยอะนะ เก็บรายละเอียดนิดนึงครับ นะคันนี้ก็ ไม่ใช่ที่ไหนครับเนี่ยครับ นี่เลยเอแม่กองครับเอแม่กองครับ อ่า นี่ครับ โบแท็กโค้ดครับนี่เลยครับน้ำยา burn นะครับ น้ำยา burn ดีมากนะครับ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ที ที บี นะครับ นะครับ ที ที บี Racing นะครับอ่า เฮงซังครับซุปเปอร์เจครับอ่า ใครอยากเป็นสปอนเซอร์เราก็บอกได้ครับบอกได้นะครับนะครับ โอเค เดี๋ยวพอแปะลายใหม่เดี๋ยวมาถ่ายให้พวกเพื่อนๆดูใหม่นะครับนะครับเดี๋ยวแปะลายใหม่แล้วมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดก่อนครับโอเค อืม